สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dragon ที วี นะครับแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง CTH Sports Spirit ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับพรีวิวก่อนเกมนะฮะของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และไทยลีกนะครับ สองพันสิบสี่ ไม่มีนะครับเนื่องจากว่าเราพักกัน หก สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับสำหรับราชบุรีก็จะเปิดมาเจอกันอีกที แปด ตุลาคมนะครับเนื่องจากว่านักกีฬาไทยครับเดินทางไปแข่งขันนะฮะกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ครับที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับไปให้กับบรรดาเหล่านักกีฬาไทยด้วยนะครับว่าจะเป็นทุกๆประเภทกีฬาเลยแล้วกันนะครับแต่สำหรับสัปดาห์นี้ครับผมจะมีคลิปนะฮะมาฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่นักฟุตบอลและก็บรรดาเหล่าสตาฟโค้ชนะครับคุณแม่คุณฟลุกทุกคนเลยนะครับผ่อนคลายครับจะเป็นคลิปแบบไหนนะฮะเป็นเรียกได้ว่าเบื้องหลังน่ารักน่ารักนะครับที่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อนครับพร้อมกับ Ice Bucket Challenge นะฮะของดัมมี่ภูวดลครับเขาจะท้าใครเดี๋ยวได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ครับในเบรกแรกนี้นะฮะตอนนี้ผมพาไปที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งทางสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับไปจัดกิจกรรมครับ วี อาร์ ราชบุรี Go to School นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสโมสรนะครับเราไปที่โรงเรียนไหนความสนุกจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ และนั่นคือภาพบรรยากาศความสนุกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราไปมอบให้กับน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาดรุณาราชบุรีนั่นเองครับ โรงเรียนต่อไปนะครับจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับที่ทางสโมสรจะไปบุกตะลุยนะฮะกับโครงการ วี อาร์ ราชบุรี Go to School นะครับไปมอบความสนุกนะฮะแล้วก็กิจกรรมพิเศษให้กับน้องๆแบบนี้นะครับติดตามได้ทางรายการ Dragon ที วี นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรามีช่วงพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น Ice Bucket Challenge นะฮะของดัมมี่ภูวดลนะครับแล้วก็คลิปต่างๆนะครับที่เป็นอิริยาบถนะครับผ่อนคลายนะครับของบรรดาเหล่าสตาฟโค้ชและนักเตะของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สักครู่กลับไปติดตามครับ
โอ้ยท่าน่ารักอ่ะ
뭘 더 얼마나 가까이 있어야 믿을 건데. 와 본 적도 없으면서 모른다고 넘겨줬잖아.
ทันทัน นี่ไงนี่ไง
กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งครับกับการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างทีมราชบุรีมิตรผล
ทันพอดีเลยตัวเองเตะพอดีครับราชบุรีอืม
เอฟซีกับทีมบาร์เซโลนาบรรยากาศในสนามตอนนี้คึกคักมากเลยนะครับ
ก็เขากำลังดูทานอยู่อ่ะแล้วตูมาเปลี่ยนช่องเขาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
และตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งหลังแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเอง ราชบุรีเนี่ยนักเตะเกาหลีเขาก็มีดูเนี่ยจางชิวยอกตัวเองดูเอา
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่สนาม มีเหตุการณ์ไม่
จิวยกจิวยกอะไร
อืม
คาดฝันเกิดขึ้นที่สนาม
ไม่รู้จักสักยกไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี กันแน่
Love is the moment. 네가 오던 그날 그 순간 두 눈에 맺혀 가슴에 맺혀 자꾸 떠올라. Oh, love is the moment. 네가 가던 그날 그
เติมความหวานให้ชีวิต น้ำตาล MITRPHOL
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น บี ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ แรงม้าใหม่ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น สองแสนสามหมื่น บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการ Dragon ที วี นะครับสำหรับเริ่มต้นในเบรกนี้นะครับอย่างที่บอกครับเราจะมีคลิปต่างๆนะครับเป็นอิริยาบถสำคัญนะฮะผ่อนคลายต่างๆของนักเตะและบรรดาเหล่าสตาฟโค้ชนะครับรวมไปถึงโครงการ Ice Bucket Challenge นะครับกับที่บริจาคให้กับโครงการ เอ แอล เอส นั่นเองครับแต่ขออนุญาตเริ่มต้นนะครับด้วยคลิปที่เรียกน้ำตานะครับเพราะว่านักเตะคนหนึ่งนะครับเดินทางจากบ้านมาไกลนะครับไม่ได้กลับบ้านมาเก้าเดือนเต็มๆนะครับแล้วตัวของเขาเองกลับบ้านเจอหน้าภรรยาและลูก ครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ และนั่นคือคลิปสั้นๆนะครับที่ภรรยาของเคนกินะฮะส่งมาให้ทางทีมงานของเรานะครับก็นำมาเผยแพร่ให้ชมนะฮะเป็นภาพบรรยากาศที่ซึ้งแล้วก็กินใจมากๆนะครับเพราะว่า พ่อ คนที่มีลูกมีภรรยานะฮะแล้วก็ต้องเดินทางมาทำงานที่ต่างแดนเกือบเกือบหนึ่งปีด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอเลยนะฮะ กลับไปปุ๊บโอ้โหภาพบรรยากาศสุดซึ้งแล้วก็ประทับใจอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับ ไปดูที่คลิปต่อไปครับคลิปนี้โอ้โห หลายคนที่เข้าไปชมฟุตบอลในสนามนะครับน่าจะเคยเห็น คุณหมอนะฮะหรือว่านักกายภาพบำบัดนะครับที่วิ่งถือกระเป๋าลงไปในสนามนะครับเวลานักเตะบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือหมอส้มของเรานั่นเองนะครับหมอส้มของเราครับอยู่ในงานเลี้ยงนะฮะก่อนที่จะ ปล่อยนักเตะนะครับกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับร้องเพลงไว้ครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะฮะทีเด็ดอยู่ที่แดนเซอร์ครับจะเป็นใครไปชมครับ และนั่นคือเพลงสนุกๆนะครับโอ้โหฟังแล้วอยากจะเต้นตามนะครับโอ้โห หญิงลีจริงๆนะฮะหมอส้มครับแล้วก็มีคุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนาเต้นแบบสนุกสนานมากๆนะครับพร้อมกับกัปตันทีมครับอองรี่โจเอลและพี่ใหญ่นินวงนะครับขานี้ก็เป็นขาร้องเพลงอีกคนนึงนะครับโหเสียงดีมากๆอ่ะไปดูที่คลิปต่อไปครับและนี่คือ การรวมใจครับของบรรดาเหล่านักเตะของเรานะครับทั้งสโมสร เขาจะทำอะไร และเขาจะจับมือกันไหม ไปชมครับ และนั่นคือการกระโดดน้ำนะครับแบบถอยหลังครับเขาไม่ใช่กระโดดนะฮะจับมือล้อมเอ่อจับถอยครับจับมือล้อมวงนะฮะรอบสระน้ำหันหลังแล้วทิ้งตัวลงไปในสระน้ำครับ เป็นกิจกรรมคลายร้อนนะฮะของบรรดาเหล่านักเตะของเราจริงๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะแยกย้ายไปพักผ่อนกันตามภูมิลำเนานะครับบางคนก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเพราะว่ามีเวลาประมาณสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับก็จะกลับมาในวันที่เจ็ดกันยายนนะครับกลับมาซ้อมเหมือนเดิมครับ มาถึงคลิปนี้กันครับเป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของกองหน้าดาวรุ่งของเรานะครับ เป็นฮีโร่ครับสำหรับนัดที่ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับเปิดบ้านรับสงขลายูไนเต็ดนะครับยิงทำให้สโมสรเราชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับ นั่นคือดัมมี่พัวดลครับ โดนท้า Ice Bucket Challenge มาครับและเขาจะท้าใครต่อไปชมกันเลยครับ
ฮีโร่ของเรานะครับในนัดนี้ครับที่เราเจอสงขลานะครับ และตอนนี้ Ice Bucket Challenge นะฮะ เอ้ามีอยากท้าให้ต่อครับ
ท้า เจ้าตั๊กสุมัญญาครับ
ครับผม
แล้วก็พี่อ้นรังสรรค์ แล้วก็พี่หน่อยสมศักดิ์วงใหญ่ของศรีสะเกษครับ ก็
ครับผม
รับคำท้าด้วยนะครับวันนี้โอเคโอเค
โอ้โหความรู้สึกพี่ความรู้สึก ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
ดีใจครับสามแต้มหายไปนาน
ดีใจ ไม่เอ้ยดีใจไหมอะไรไอตอนเนี้ยพี่
เย็นครับ
<laughs>
และนั่นคืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่เป็นการกุศลนะฮะที่บริจาคให้กับโครงการ เอ แอล เอส นะครับเพื่อผู้ป่วยนั่นเองนะฮะที่ตอนนี้เหล่าบรรดาเหล่าคนดังนะฮะเซเลบหรืออาจจะไม่ใช่เซเลบก็ตามนะครับกำลังร่วมรณรงค์กันอยู่นะครับถ้าทำแล้วอย่าลืมไปบริจาคกันด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่ เอ แอล เอส ก็ตามนะฮะเพราะว่าตอนนี้ดูจากยอดนะครับโอ้โหหลายหลายพันหลายพันล้านนะครับแต่ว่าผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะอาจจะไปบริจาค โครงการแถวบ้านเราก็ได้นะครับหรืออะไรก็นะลองดูตามความเหมาะสมนะครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับความสนุกสนานตลอดทั้งรายการนะครับหมดลงแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับทางช่อง ซี ที เอช Sport Spirit นะฮะกับผมจุงเรืองศักดิ์ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาฝากกันนั้นอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ประสบการณ์ความอร่อยที่ปาก รอคอย อร่อยหอมเข้ม เต็มรสชาติ ไวตามิลค์ทูโก แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมดหืม หมดอืมหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
รักลูกแค่ไหนล่ะคะ รู้แต่ว่าไม่อยากให้เขาเป็นอะไร แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะอยู่ดูแลเขาไปตลอด แช่ก็เลยทำ เอ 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 Health Lifetime ให้กับเขา เพราะว่าคุ้มครอง สาม กลุ่มโรคร้ายแรงที่เป็นกันมาก ทำให้ลียาตั้งแต่วันนี้ แม้เราไม่อยู่ก็ยังมี เอ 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 ที่อยู่ดูแลให้ค่ะ จ่ายเบี้ยคงที่แค่ ยี่สิบ ปี แต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ พอครบสัญญาถ้าไม่เป็นอะไร ยังได้เงินคืนอีกด้วยนะคะ
ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ หรือ เอ ไอ เอ Call Center หนึ่งห้าแปดหนึ่ง